ผมก็อรรฆรัตน์ นิติพนนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ก็เป็นประธานของบริษัทอินดีมครับ แล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้มีส่วนร่วมแล้วเป็นผู้ก่อตั้งอินดีมตั้งแต่เมื่อ สาม ปีที่แล้ว ตั้งแต่ตอนก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเราก็มีวัตถุประสงค์เดียว เราอยากให้อินดีมเนี่ยเป็นที่ ปลอดภัย เป็นที่ภูมิใจของใครหลาย ๆ คนนะเพราะเราเชื่อมั่นว่าธุรกิจที่มันจะเติบโตในอนาคตก็คือธุรกิจ Network Marketing หรือ เอ็ม แอล เอ็ม นะฮะ เราก็อยากทำ เอ็ม แอล เอ็ม ที่ใส่เทคโนโลยีเข้าไปเป็น เอ็ม แอล เอ็ม Tech หรือ Marketing Tech นะฮะ เพื่อให้ทุกคนสามารถทำธุรกิจได้ มีอาชีพที่ สอง มีธุรกิจที่ สาม ที่เกิดขึ้นได้ ถ้าเป้าหมายหลักใหญ่ที่สุดของ Indeem เนี่ยก็คือว่าเราอยากให้สมาชิกของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ นี่คือภารกิจของพวกเราฮะ Indeem แล้วก็ถ้าถามว่า Indeem มีเป้าหมายอย่างไรในการเติบโตในอนาคต อย่างที่เราเคยพูดไว้แล้วว่าเราอยากให้ Indeem เนี่ยเป็นความภูมิใจของสมาชิกทุกๆคน อยากให้ Indeem เนี่ยเป็น global company หนึ่งในหมุดหมายหรือหลักการที่เราหรือเป้าหมายที่เราจะไปเนี่ยเราก็อยากให้ Indeem เนี่ยได้เข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ เราก็เคยบอกเอาไว้แล้วเราเข้าดาวแล้ว ตั้งแต่ สิบหก เดือนที่ผ่านมาทุกๆวันทุกๆเวลาเนี่ยเราก็ยังคง on track ตามเป้าหมายนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็อินดีมก็มีบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ต่ำกว่า สอง บริษัท เข้ามาเจรจาขอ เอ็ม แอนด์ เอ หรือ Merge and Acquisition เข้าสู่เรา นั่นหมายความว่าเราก็ต้องเหมือนกับครึ่งครึ่งทางของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วนั่นหมายความว่ามีการส่งบัญชี มีการตรวจสอบบัญชีที่ถูกต้องตามหลักของบริษัทจำกัดมหาชนหมายความว่าเตรียมความพร้อมเข้าสู่ระดับนั้น นั่นหมายความว่าตอนนี้ on track ไหมก็ on track อยู่เป้าเป้าหมายเดียวคือว่าเป้าหมายเหมือนกับเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเราก็อยากให้อินดีมเนี่ยเป็นบริษัทที่สมาชิกทุกคนภูมิใจ ถ้าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าเราเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ มีเป้าหมายที่ชัดเจน ที่ผ่านมาครับ สาม ปีก็อินดีมก็สามารถทำให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จหลาย ๆ ท่าน มีคนที่ได้รับผลตอบแทน หกสิบ ล้าน หนึ่ง คน มากกว่า สิบห้า ล้าน ไม่ต่ำกว่า ห้า คน มากกว่า หนึ่ง ล้าน ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คน มากกว่า หนึ่งแสน ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน ได้รายได้มากกว่า หนึ่งหมื่น บาท ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนนะฮะ ก็เป็นความภูมิใจฮะของพวกเราได้มีโอกาสทำให้หลาย ๆ คนได้มีโอกาสฮะมีชีวิตที่ดีขึ้น ครอบครัวมีความสุขมากยิ่งขึ้น